มันจะมีอย่างคือเกลือนะครับเนาะเกลือใส่ตัว มันบอกจะให้มันเหนียวต้องใส่เกลือนะครับ เออมือแดงอันนี้ต้องกลนมันกดกลัวเพราะว่า สวัสดีครับอ่าวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับมาอยู่ดอยหลวงแล้วนะครับเน้อวันนี้ มาพออันช่างหรือสลาบ้านเฮานะครับ ติดกระจุกแถวหน้าบ้านครับมีอย่างเหมาะ หมานเต็มหน้าบ้านหลังนี้นะมันไม่ลาบผมครับวันนี้วันนี้นะคำนะครับ เอฟ ซี ที่เคยติดตามมานะคำที่ อ่าที่ว่าอย่างก็ปากกัดผมเรียกไว้ใส่ปากหวานๆนั่นนะครับวันนี้แกมากับลูกกับทีมงานแกมาติดกระจก ใครหันขนาดนักนะครับซ่อมแกดีว่ามันหมานั่นนะแกว่าเดี๋ยวจะปาไป ซ่อมแต้งปลาไหลนะครับไปเยี่ยน ขนาดเอาน้ำมาแหลกที่มาเอาเนี่ย <laughs> นะครับนะ <laughs> นี่อื่นวันแยกกินแรงครับนี่ เออวันนี้อื่นวันจะแกงส้มปลาส้มปลาลิม
ส้มปลาลิม
ครับ
ใส่ผักแขบ
อ๋อแกงส้มปลาลิมใส่ผักแคบ
อืมเดี๋ยวไปเก็บกัน
อ่า อืมครับ
เก็บผักแขบ
อืม ลงมือเลยนะครับ จี้หนูนี่เสียดายไม่ได้ไปซื้อที่อัน อย่างก็หนูแดงนะครับเนาะ อืมซื้อแถวอันเชียงรุ่งนะครับ มันจะหลับซอยติดนิดหน่อยนะครับเนาะ หลับมันจะได้เลือกเร็วๆนะครับถามทีมงานที่กระจกเราอยากกินลาบก็ซ่า ลาบลาบก็ได้ ช่วงนี้ลาบซ่ามาเลยนะครับเนอะ <laughs> หลังจากที่ไปลุยกับลุงสีเขามานะครับ ติดกันเลยนะครับ ซาปุ่นของบรรยากาศ นี่นะครับมันจะได้ลาบ มิดโมมือจะได้ ลาบง่ายๆ เอากำเอากำเขียงอะไรนะครับฝั่งนะครับเนาะ เอาละครับจะลาบก่อน ลาบจิ้มต้องใส่เลือดนะครับเนาะ เลือดเลือดก้อนใส่นะครับ มันจะมีอย่างคือเกลือนะครับเนาะเกลือใส่ตัว มันบอกจะให้มันเหนียวต้องใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปตัว นี่เป็นเกลือเม็ดนะครับ แต่เวลาปรุงลาบฝั่งใส่หนักกันนะครับ อืม สมปากผมแล้วตาย มันจะจะตายย้อนกิ้ง ตายย้อนเหล้า <laughs> กินได้ส้มปากตลอดครับ เลือดน้ำสเปรย์ครับ อ่ะลาบเหลวๆหน่อยนะครับเนาะ นะ เกลือใส่ก็เริ่มเหนียวมาหน่อยแล้วครับ อ่านี่เขียงแรกผ่านไปแล้วครับได้ละ โอ้ นะเขียงสองต่อเลยครับ เขียงสองก็เหมือนเดิมนะครับใส่เลือดก้อนเลือดน้ำ ติดมีดครับ ใส่เกลือนะครับ ใส่เลือดเข้าไปลากง่ายหน่อยครับมันติดมีดดิ นะครับ ใส่เกลือไปเหมือนเดิมนะครับ สักหน่อย นี่เป็นเกลือเม็ด
นี่ลวกแล้วกันนะ
มาลวกแล้วครับแม่ มาลวกแล้วมันมีเพี้ยนี่ อ่า เอียงสองเรียบร้อยนะครับโอเคครับ เดี๋ยววัดซอย เครื่องในรอเลยนะครับแช่เย็นไว้ อ้าว ขี้เขียงนี่มันต้องเอานะครับเดี๋ยวจะสวก <laughs> ล่างอย่าง อ่าซื้อแถวนี้มันได้น้อยหน่อยนะครับ ซื้ออัน ที่อัน บ้านป่าลิดปุ่นนะครับเนาะหนองบัวแดงจะได้เครื่องในหน้าคนสักสนับสนุนให้
ไข่เจ้า ไข่ก็ อยู่เนี่ยเจ้าแม่ครูอย่างห้องมาห้อง
อืมอันนี้ก็เหนียวอันละเหมือนกันเนาะ ครับ ของกินล้ำอยู่ที่คนมักนะครับเนาะอืม บางคนกินได้หมดปีนะครับลาบจิ้นซ่าจิ้น <laughs> หลังจากที่ไปลุยกันมา ใส่กับฟัน ก็เป็นซ่าจิ้นกับปุ่นแหมเนาะ เด็กบ้านมานะคำบอกอยากกินลาบ จัดเถอะนะครับ โอ้ตับเหมาะอยู่ อืมตับ เดี๋ยวใส่สักเบิกกัน นี่ครับนี่เราจะเครื่องในจะแจ่ช่องฟิตไว้นะครับเนาะ ลากไว้ยังมันแล้วนะครับฝั่งก้นเดือนนะครับเย็นเย็น อ้าวนี่ใส่ช่องฟิตเครื่องใน นะครับเราเลยครับ ต้นหอมผักชี
อันนี้แล้ว
ผักไผ่เนาะครับเนาะไผ่หรือผักแพรวต้องใส่นะครับ มันจะได้หอมเวลาหลาบจีน นี่นะครับผักไผ่หรือผักแพรวนี่เนาะ ตรงนี้กินหลักมันซากมัน เอฟซีตัดทายาของเด้อ <laughs> ทาอยู่ครับอืม อ้าวผักเหมาะนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มจะนะครับเที่ยวหลังบ้านแล้วครับ จะทำบุญบ้านใหม่น่าจะเป็นวันที่สิบสามมีนานะครับ <coughs> เออไม่สิบสามสิบสามมีนาแม่นแล้วครับ ไม่วันเลิกงามยามดีตอนนี้กำลังจะเอาต้นไม้ต้นอย่างออกห้อง นะครับทุกเข้า หรือสั่งเข้าห้องก็จะออกเป็นบางส่วนมันมันมันทึบนะครับ อ่าว่าแล้ววันที่สิบสามนี่ เออปีวันต้องสนับสนุนหมูหันตัวสักพันห้าพันหกสักสองตัวนะปีเนอร์ <laughs> ฉลองทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับต้องขอบคุณหลวงหน้าเลยนะครับอืม อืมยายแก้วเด็ดพัก หูอินนวลปยาแกง แกงใส่ปลาลิมปลาลิมหลวง
พักใส่ปลาหลิน
นะ ในห้องครัวยายนวลนะคุณว่าแฝงไว้นี่ ข้าวก็อุ่นนึ่งใหม่แล้วนะครับกับลาบนะเฟิงขนาด อืมข้าวใหม่หอมๆกับลาบจีน
เออไม่เคยลวกเลี้ยงเอา
เออครับเสลียมก็มีเสลียมหรือสะเดานะครับ
เดา กับหลับกิน
ครับ ผมเรียกขมแหมห้าเนาะ <laughs> ลาบก็ขมเสลียมก็ขมอืม
ยายนวลนี่ก็กินลาบกินควาย
เออ เลี้ยมมากินเนื้อ
กินเนี่ย
เน้นป่าอย่างเดียว
กินปลาอย่างเดียว
นี่ครับป่าห่อเป็นถุงเป็นถุงไว้ อืม เนี่ยครับเข้ากับใส่ให้ถุง
อืม
สำหรับเน้นพัก
<laughs> นี่ก็พักเนาะ
ครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่ม ติดกระจกแล้วนะครับเนี่ยจกข้าง ที่แรกว่าเฮ้ยมันโล่งไปเลยแต่มันไม่ได้นะครับเพราะแบบ วันนั้นฝนตกนักฝนมันสาดเข้ามานะครับฝ้าเพดานเนี่ยโดนน้ำโอ้ ต้องเลยทำใหม่เลยกระจกติดหมด นี่ครับตัวแต้นะครับ แล้วก็ล่างถึงได้หันเนาะซ่อมบนนาที่ว่าจะเอาไปแหลกเพื่อเอาตีน้ำมาแหลกซึ่งเอาแล้วนะซ่อมหมัน <laughs> แต่งป่าเย็น
น้าจอไปเอา
เออหน้าจอเอาแหละเออนี่ครับ
ลัดว่าลัดว่าลัดโดกิโล
ดอกสองกิโลเลยครับป่าเย็นนะ อ่าเราค่อยติดตามนะครับมีแน่นอน <laughs> นี่นะครับอารมณ์ดีตลอดเนี่ยครับติดกระจกของกำ นะครับ มาติดยุงจะเข้าตัวนะครับฝนสาดขึ้นข้างบนมันเป็นไม้ไม้แป้น อย่างเงี้ยครับทั้งปืนเสียหมดนะครับต้องทำใหม่นะครับ
กูปวดอย่างนี้
ลาว่าตอนนี้ จะจะ เจ็บหลังเจ็บเอวแล้ว จะขอ โซลาบไปเด้อวะ แต่เขาคนลาบมันต้องไหวผีเขียงก่อนเนาะ <laughs> สักบึกลาบมันล้ำ เฮ้ยเงา ไอ้มาคนลาบครับอ่าลงมือ เลือดนะครับ อืม เพี้ยนะครับเนาะเพี้ยนี่มันต้มมาแล้วนะครับที่เรือ บ้านอัน หมูแดงนะครับของอัน ปลาลิด กับที่มันนะครับ เกลือในฝั่งใส่นักเกลือนะครับเนอะใส่สัก
ใส่จะใครก็ได้
จ่อนเนื้อจะใครผมมาใส่นะลาบก็เกลือ
นะ
สักจ่อนไป อันนี้ใส่นักมันเป็นอย่างครับผงนัว อืมมันเป็นลำตะเนียกะ <laughs> อ่าโอ้พริกลาบพริกลาบพริกลาบ นี่ดังอีนี่มันไม่ดังอย่างนั้นมันดังเกลือนะครับ เกลือก็ผงนัวมันละลายเกลือ ใส่พริกลาบ ลาบสักสองสองกึ่ง ลาบมันต้องเผ็ดต้องขมนะครับ ต้องต้องโยกลง ครับ พริกลาบของทีมงาน มันผมมีเวลานะครับเลยหมดเลยเนี่ยสักกำถุงนี้นะครับ เดี๋ยวมันแน่อาจจะใกล้ๆเมษามันแน่นะครับเดี๋ยวผมกำ คิดทาง เพราะจงก่อนจะทำก่อน คุณในกาดหลวงท่านเป็นตัวตั้งติดโควิดเนี่ยก็เลยไม่ได้กล้าไปสักกำ เออมือแดงอันนี้เรากลนมันถั่วๆเพราะว่า พริกพวกอย่างมันจะได้เข้าเนื้อเข้านี่นะครับ เดี๋ยวก็จิ้มพอมันจางอย่างเขาก็เติมเอานะครับ เสียดายนะครับจากซาจีนมาเอาดีไปฮือ เซียนโคมบนเอาไปเคี่ยวเนี่ยมันได้มาตุ้ยแต่ตะอินก็มีนะครับแกเคี่ยวมาละนี่นะครับ เราเขาจ้อนไปหรอจิ้มหมดหรอ ได้ละนะครับบางคนกับมักเค็มน้อยบางคนก็มักบ่ค่อยเค็มนี่เป็นดีเคี่ยวนะครับ คือ ขมนี่มันว่ามันนะเนาะ ทางเหนือเขาก็พอได้กินเนาะเหนืออีสานนะครับเนาะลาบจีนลาบหยัง ก้อยจุนะครับสปะสเปะ อ่า ตรงใจคันนับ ต้นหอมผักชีครับ ผักไผ่
เขียนนั่น
โอ้จังไหนแกต้องฟิตลืมไปหรอ <laughs> แม่ยึดโปรแกรม อ่าจังไหนโอ้โหใจเย็นต้องฟิต โอ้ อย่างว่าแข็งเร็วได้ว่า กี่องศานี่ <laughs> โอ้ต้องฟิตไอ้นวลสุดยอดใส่ ใส่สิบนาที แข็งปิ๊ก <laughs> เออไปได้กินเลย เย็นเขี้ยวแน่งานนี่ เอาละครับพร้อมเสิร์ฟให้สลา จบครับนะครับก็กินละวันนี้ วันเสาร์ก็คอยติดตามเมนูนะครับเนอะวันเสาร์จะได้มาแห่งวัน มาจบละ พร้อมเสิร์ฟ ลาบขมๆครับ
โอ้มันมีอันนั้นเนาะถุงทองเนาะ มันมีถุงทองอันนั้นมันมีถุงทองมันมีถุงทอง
อืม เหมาะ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  เออ โอ้นี่ครับเอาบรรยากาศนอกบ้านนี่เนาะ เหมาะ อ่าขยับขยาย อย่าลืมนะแท่นะ
อะ
แตงไปเยี่ยนนะ
เออ
เออ คอยติดตามเถอะ วันนั้นขนาดอันนี้เราได้กิโลป่ายขนาดว่าอยากกินข้าวอีกนะ
เออ
แหลมตั้งลงดินว่าจะไปล้างมือได้มั่งกิโลป่ายนี่ตัว ได้ก็ได้ก็
อ่าสุดยอดครับ
เออได้ยังเนาะ อืม
ตั้งร้านได้ จะตั้งนึกว่าเขาแปะ ก็ตั้งร้านรับ
อืม
เอกน้องหยอง
อืม
เออไอ้รอเสลียงผมหวานละ
งำลั่นปั่นโมโหน้อยๆอะ
อ่ะอ่าแม่ลายหน่อยนะ
ที่แรก
มีหอกลาบรับหน่อยหน่อย
อ๋อ ตุนของมันเนอะหลับ
ฮะ
ตุน
โอ้มดได้อ่ะ
เออนี้กินด้วยกันตุน
นั่นอยู่
อืม
มันไม่ได้กินด้วยกันเนาะ
ตุนนี่ก็เขาหลับนี่ก็หลับหมูนี่ เออเน็กนั่นแหละ
เอาหนังมันต้มใส่กัน
เออ รสชาติมันเหมือนลาบหมูแล้ว
มีหอก มีห้อง
ตุน
นี้กินด้วยกัน
มันเป็นอย่างมันดีกินนะ
มันคุกหยากมันดีว่ามัน
กินคนเดียวก็ง่อม
คุกยากเนาะ ไอ้ช่างกระจกล้วนๆนะครับ
แล้วไปน้ำกับหลับวะ
ผมเอานะครับผมเอาเอาดีมันหน่อยบ่
ก็
หืม ก่อนเนาะ
อยู่ได้แล้ว
อืม
ผมว่าใส่ดีอะผมคือแก
งัว
แก้หลังแก้เอว
มกกับมกน่ะลาบอ่ะ
กดไหลย้อนกินไม่ค่อยได้
เอ่อวันนี้มาถ่ายทำคลิปเป็นวัน พัก นะวันเสาร์เข้ามาเหมือนกับสลา ร่างช่างกระจกกันโอ้โหจะเมนูอยู่เฮ้ยผมร่างจีนเนี่ยมูนอ่ะ ฟังไก่กันเนอะ เอาจีนมาสู่ฟังไก่กันเนอะเออ
อย่าถ้าไปไก่กินก็ตามใจเถอะ
เนาะเออครับเดี๋ยววัน
ของกินล้ำเจ้าแก่ได้กินเนี่ยเนาะเนี่ย
วันเสาร์ เออถ้าครบเพชรเออถ้าถ้าขมถ้าเพชรต้องแม่เนาะ
ก็เลี้ยมหน่อยๆก็เหมาะขนาดนะครับเนอะพี่น้อง
เออ เออ จะเลี้ยมจะเลี้ยมเลี้ยมขมจำลำไหมเนาะ ไปใส่บก ย้ายไปก่อนนะเพราะว่า รอลูกครับเดี๋ยววันเสาร์มาเต็มที่หน่อย ครับ อ่าส่องบกก่อน โอ้ยายแก้วก็นอนกินข้าวล้ำขนาด <laughs> กินข้าวสองคนพี่น้อง เออน้อยมีลูกหลานมันด้วยก็จะได้กินข้าวด้วยกันหลายๆคนจะล้ำหน่อย
มาส่งกินข้าวไอ้หมอ
ครับโอเคครับเออวันที่สิบสามนะครับปีวันเนอร์เซลปีวันกันเพื่อจะสนับสนุนหมูหันมาสองตัวแม่
มาส่งกินข้าว
เออไม่ว่า <laughs> ปีวันใจดีนะแม่
เออ
อืมปีวันอยู่ญี่ปุ่นเหมือนกัน
คนที่ไหน
คนบ้านเฮาในเชียงรายนี่ครับ
จ๊ะ
เออพี่สาวที่น่าฮัก
เอ้ย ไม่จัง ที่เหมือนกัน
เอฟ ซี
คือหมูหันบางตัวมา
เออเออ
สบายมาก
เออสบายมากว่ะยายว่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ครับ อ่าขอบคุณหลายๆนะยายเนาะ
เออขอบคุณหลายๆเด้อกับบุญจูขอโชคมีโชคมีใจ
ครับ
ขอขอร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เออครับสุขภาพแข็งแรงนะแม่เนาะ
เออ
ครับ เดี๋ยวมากินข้าวล้ำนี่ก็ดีใจนะครับ โอ้ครับวันนี้ก็เอาลาบมาสู่นะครับสั่งกระจกเหมาะ แล้ววันเสาร์เนี่ยหมูหุ้อย่างเนอะบอกเออหลานเบาแล้วว่าจะกินอย่างกระโทบอกนะครับ <laughs> สนับสนุนกันเต็มที่เนาะบางคนบรรยากาศบ้านเรา นะครับแรงมากับ เอายาฆ่าเจี๊ยบ กับอัน หมู กับแก้มลำๆเลี้ยงเปิดให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กัน ผมเมื่อกี่วันแล้วครับน่าจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับบ้านหลังนี้เนาะ ทำมากับประมาณสี่เดือนปลายก็นะครับตั้งแต่รีวิวครั้งแรกนะครับเนาะ ข้างหลังนี่เห็นไหมก็เป็นสตูดิโอนะครับนี่นะครับโซนพุ่นนะครับติดหัวไปเลย เสียงดังเป็นอย่างแถวนี้ <laughs> เพราะบ้านญาติๆกันทั้งนั้นนะครับโอเคครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามมาฟังไก่เรื่องลาบจีนซาชิน แล้วมันมวยเอาเมนูอย่างมาทำแล้วนะครับ อย่างอื่นมันก็บล้ำเนาะ วันนี้อิ่มกันไปแล้วละนะครับนั้นต้องสั่ง โอเคครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ จะได้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำผมก็ขอติดตามนะครับเน้อนะครับ คงประมาณพุ่นนะครับ สิ้นเดือนนะครับน่าจะมาอยู่เพจแต่งตัวแล้วนะครับโอเคครับแต่คลิปหน้าเขาพักกันไหมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ